Here. We got a few. โอเค ขอไปโตไปเก็บหอยก่อนเนาะ เราจะถ่ายให้เบิ่งอีก หน่วยงามงาม มันบ่มีขี้ตมหลาย Happy Sunday พากันมาเก็บหอยมื้อนี้ เบิ่งเอื้อยข้อยพุ้น ป้า คนหลายขนาด เก็บหอย ป้า คลื่นแฮงขนาดเลย ลงงมหอยแล้วเด้อ Are you ready? <laughs> ชีเก็บหอย ให้ลงไปเก็บหอย ใส่ คุณน่ะ ใส่ซบมือพร้อม ป้า professional แฮวว่า professional แฮวว่า คุณ คุณสามีเพิ่นอยู่พุ้น คุณสามีเพิ่นน่ะ คุณสามีเพิ่นอยู่ อันนี้เพิ่นจะตึกปลา
It's cold. The water's warm, but Yeah.
นี่มาเอาหอย เก็บหอยกัน ได้เจ็ดหลัก ใส่กระเป๋า อากาศดีดี หลายคนมาเก็บหอย เขี่ย เขี่ย เขาเก็บหอย Get my feet. หลายหลาย มันอยู่พื้นดินเนาะ มันย่างออกมาในกลางทะเลหน่อยหนึ่ง มาเก็บตอนน้ำมันลง ย่างกายมีหินออกมาในกลางน้ำ มันจะเป็นขี้ตมหน่อยหนึ่งเนาะ หอย หอยอยู่ในขี้ตมหน่อยหนึ่ง เฮาก็หอยมันมีเขี่ มาก็เจอหอยแต่แล้วแต่เนาะค่ะคีบขึ้นมากับเจอหอยกับหอยคีบขึ้นมา จะเจอ หอย มีก้ามหอย เลียตีนไป น้ำเยอะแต่วันนี้ แหงคืนแหง เพื่อเขาเอาหอยขึ้นมาหอยมันโคตรตีน สิ่งกันเป้าพันน้ำ เออ แต่ ปกติ มาอู้หลายนี่นี่ตรงนี้ว้าวตัวใหญ่อีก Hang on hang on ว้าว ยืดเที่ยงเนาะ มันจะเก็บยากหน่อยหนึ่งมือนี่ ลม คลื่นแหง โอเค <laughs> โอ้โอหอยตาย สีน้ำ เอานะทุกวัน ตัวนี้รุ่นนี้คงผีแซ่บ เอานะทุกวัน อึ๊บ อุ้ยตกตกตีนตกตีนตกตีน เออ เออเออเออ Here we go. Hang on อึ๊บ มันจะมีกระเซาะเนาะแต่ทำบ่ได้มีเอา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 บอนบ่มีถ้าถ้าถ้ามีแบบกระเซาะอันเอากระเซาะคูดคูดเอาแล้วเอาก็มันจะเข้าไปในกระเซาะอันอันนี้มันจะเก็บยากไปหนึ่งเนาะเอากระเซาะนี่ We got a few. โอเคขอไปโตไปเก็บหอยกันเนาะเราไปถ่ายให้เบิ่งอีก หอยนี้ได้สองคู่ปลาย ได้คู่ใหญ่สองคู่แล้วก็คู่น้อยคู่หนึ่งมานี่แช่น้ำล้าง ล้างหอยล้างหอยล้างหอย
You know what Grandpa is?
กูฮู้แล้วว่าคือถึงเฮือนเหรอวะ
I don't see him, Grandpa.
หึ
I don't see him, Grandpa.
หน่วยงามงามบ่มีขี้ตมหลาย